สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงปัญหาที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตเราอย่างคาดไม่ถึง นั่นก็คือเรื่องของการใช้เงินแก้เครียด หรือที่บางคนเรียกว่า retail therapy ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติ หรือแม้กระทั่งเป็นเรื่องที่ได้รับการยอมรับในสังคมด้วยซ้ำไป เวลาที่เราเศร้าเราก็ช้อปปิ้ง เวลาที่เบื่อ เราก็ออกไปกินข้างนอกบ้าน เวลาที่อยากให้รางวัลตัวเองเราก็ซื้อของขวัญให้ตัวเอง ซึ่งในระยะสั้นมันก็เหมือนจะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้จริง ๆ แต่ในระยะยาวแล้วการใช้เงินแก้เครียด มันกลับกลายเป็นหลุมพรางที่ดึงเราจมลงไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิม ทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตและอนาคตทางการเงินของเราเอง ลองคิดดูนะครับว่าทำไมเราถึงต้องใช้เงินแก้เครียด จริง ๆ แล้วมันมีกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง เวลาที่เราเผชิญกับความเครียดร่างกายของเราจะหลั่งสารที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมา สารนี้จะกระตุ้นให้เรามีความอยากอาหารอยากซื้อของ หรืออยากทำกิจกรรมที่ให้ความสุขในทันที เพื่อที่จะลดความรู้สึกเครียดลง ซึ่งการใช้เงินซื้อความสุขมันก็เหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เราไม่ได้จัดการกับต้นเหตุของความเครียด แต่เราแค่พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นชั่วคราวเท่านั้นเอง พอกลไกนี้ทำงานซ้ำๆเราก็จะเริ่มเสพติดความรู้สึกดีที่ได้จากการใช้เงิน เราจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถมีความสุขได้ ถ้าไม่ได้ใช้เงิน และเมื่อเราไม่ได้ใช้เงิน เราก็จะรู้สึกหงุดหงิดกระวนกระวาย หรือแม้กระทั่งเศร้าซึม ซึ่งมันเหมือนเป็นการสร้างยาเสพติดทางใจให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ผลกระทบของการเสพติดการใช้เงินแก้เครียด ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับ มันยังส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างด้วย ลองนึกภาพว่าถ้าเราใช้เงินไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือย หรือกิจกรรมที่ไม่ได้จำเป็น คนในครอบครัวของเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับการใช้จ่ายของเรา และเกิดความขัดแย้งกันได้ หรือถ้าเราใช้เงินมากเกินไป จนไม่มีเงินเหลือที่จะช่วยเหลือคนอื่น เราก็อาจจะถูกมองว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว และทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนฝูงแย่ลง ที่สำคัญที่สุด การใช้เงินแก้เครียด มันทำลายอนาคตทางการเงินของเราอย่างร้ายกาจ ลองนึกภาพว่า แทนที่เราจะออมเงินหรือนำเงินไปลงทุนเพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว เรากลับนำเงินไปใช้จ่ายกับสิ่งของที่ไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเรา สุดท้ายแล้วเราก็จะไม่มีเงินพอใช้ในยามจำเป็น หรือในวัยเกษียณ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากลัวมากๆ หลายคนอาจจะคิดว่าการใช้เงินแก้เครียดเป็นเรื่องส่วนตัว และไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรมากมาย แต่จริงๆ แล้วปัญหานี้มันลุกลามไปสู่ระดับสังคมแล้วนะครับ ลองสังเกตดูว่าสังคมเราทุกวันนี้เต็มไปด้วยการโฆษณาและการตลาด ที่กระตุ้นให้เราอยากได้สิ่งของต่างๆ อยากมีชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้น และอยากใช้เงินเพื่อแสดงออกถึงสถานะทางสังคมทำให้คนจำนวนมากตกอยู่ในวังวนของการใช้เงินแก้เครียดโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วเราจะทำอย่างไร ถึงจะหลุดพ้นจากวงจรการใช้เงินแก้เครียดนี้ได้ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ การตระหนักรู้ถึงปัญหา เราต้องยอมรับว่าเรากำลังมีพฤติกรรมการใช้เงินที่ไม่ดี และเราต้องมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง การตระหนักรู้ถึงปัญหาเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหา เมื่อเรายอมรับว่ามีปัญหา เราก็จะเริ่มมองหาวิธีการแก้ไขและเปิดใจที่จะเปลี่ยนแปลง หลังจากนั้นเราต้องทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงของความเครียด แทนที่จะใช้เงินซื้อความสุขในทันที เราควรจะลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราเครียด เรากำลังมีปัญหาอะไรอยู่ และเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหานั้น การทำความเข้าใจถึงสาเหตุของความเครียด จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับมันได้อย่างตรงจุด และไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการใช้จ่ายเงิน เราต้องหากิจกรรมอื่น ๆ ที่สามารถช่วยลดความเครียดได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงิน มีกิจกรรมมากมาย ที่เราสามารถทำได้เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น เช่น การออกกำลังกาย การทำสมาธิ การอ่านหนังสือ การฟังเพลง การพูดคุยกับเพื่อน หรือการทำงานอดิเรกที่เราชอบ กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยให้เราผ่อนคลายและลดความรู้สึกเครียดได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงิน นอกจากนี้เรายังสามารถขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือผู้เชี่ยวชาญได้ ถ้ารู้สึกว่าเราไม่สามารถจัดการกับความเครียดของตัวเองได้ การพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจ หรือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา หรือนักบำบัดจะช่วยให้เราได้รับคำแนะนำและการสนับสนุน ที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ เราต้องตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และมีแผนการออมเงินที่เป็นรูปธรรม การมีเป้าหมายทางการเงินจะช่วยให้เรามีแรงจูงใจในการออมเงิน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เราควรจะกำหนดเป้าหมายทางการเงินในระยะสั้นและระยะยาว และสร้างแผนการออมเงินที่จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้ การมีแผนการออมเงินที่เป็นรูปธรรม จะช่วยให้เราสามารถติดตามความคืบหน้าของการออมเงินของเราได้ และปรับปรุงแผนการออมเงินของเราได้ ถ้าจำเป็นเราอาจจะใช้เครื่องมือช่วยในการออมเงิน เช่นแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่จะช่วยให้เราจัดการกับการเงินของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราต้องฝึกฝนการใช้จ่ายอย่างมีสติ เราต้องแยกให้ออกระหว่างความต้องการกับความจำเป็น เราต้องซื้อของที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆ และหลีกเลี่ยงการซื้อของที่เราไม่ได้ต้องการ เราต้องเปรียบเทียบราคาก่อนซื้อ และมองหาสินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสม การฝึกฝนการใช้จ่ายอย่างมีสติ จะช่วยให้เราควบคุมการใช้จ่ายของเราได้ดีขึ้น และมีเงินเหลือออมมากขึ้น การฝึกฝนการใช้จ่ายอย่างมีสติ เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน เราอาจจะทำผิดพลาดบ้างในช่วงเริ่มต้น แต่เราต้องไม่ท้อแท้และเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นต่อไป การใจดีกับตัวเองและให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และที่สำคัญที่สุดเราต้องรักตัวเองให้มากๆ เราต้องเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการใช้เงินซื้อของ แต่มาจากการมีสุขภาพที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง และมีชีวิตที่มีความหมาย การรักตัวเองและให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการใช้จ่ายเงิน เพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้เงินแก้เครียดอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทาย แต่ก็เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ ถ้าเรามีความตั้งใจและความพยายาม และเมื่อเราสามารถหลุดพ้นจากวงจรการใช้เงินแก้เครียดนี้ได้ เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ทั้งในด้านของสุขภาพจิต และอนาคตทางการเงิน ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และช่วยให้ทุกคนสามารถจัดการกับความเครียดของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการใช้จ่ายเงิน แล้วคุณล่ะครับ มีประสบการณ์หรือความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับเรื่องนี้มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ